สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Mustplay คัดมาให้รายการแนะนำเกมมือถือน่าเล่นที่ทางทีมงาน Mustplay คัดสรรมาแล้วว่าน่าสนใจและน่าลองในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์นี้เป็นคลิปที่จะมาบอกเล่าการทดสอบรอบ Final Test ของ Devil May Cry Mobile กันนะครับ ว่าจากที่ทดสอบมานั้นตัวเกมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Devil May Cry Mobile นั้นเปิดการทดสอบรอบ Final Test บนเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ซึ่งผู้ที่จะต้องเข้าร่วมนั้นจะต้องใช้การสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือของทางจีน จึงจะสามารถเข้าไปทดสอบกันได้ และตัวเกมนั้นจะต้องใช้ ไอ ดี ของ Bili bili ในการเข้าเล่นอีกด้วย ซึ่งใครที่สมัคร ไอ ดี ของ Bili bili นั้นจะสามารถทดสอบตัวเกมได้ยาวๆเลยล่ะครับ ตัวเกมนั้นเริ่มต้นมามีสไตล์เกมที่เป็นแนว Action Hack and Slash ตามสูตรของซีรีส์นี้เลย ปุ่มต่างๆจะถูกแบ่งออกอย่างชัดเจน ซึ่งจะมีปุ่มควบคุม ปุ่มยิงปืน ฟันหนัก ฟันเบา ปุ่ม dash หลบ และปุ่มกระโดด ซึ่งจะต้องใช้เจ้าปุ่มพวกนี้แหละครับทำคอมโบในการต่อสู้กับปีศาจให้ได้ ในช่วงต้นเกมจะเป็นการเรียนรู้ในบท prologue ก่อนว่าตัวเกมนั้นเล่นแบบไหน ซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นอายของ Devil May Cry นั้นมาครบหมดครับ ทั้งรูปแบบ gameplay การต่อสู้ รวมไปถึงตัวละครซึ่งหยิบเอาดีไซน์ตัวละครจากภาค สาม มาใช้ เรียกว่าใครเป็นแฟนเกมนี้อยู่ต้องรู้สึกชอบมากแน่ๆ ด้านระบบคอมโบของเกมนี้อาจจะกดกันค่อนข้างยาก และต้องใช้เวลาศึกษากับมันสักนิดหนึ่ง เพราะ pattern ของปุ่มในเกมนั้นค่อนข้างจะแตกต่างจากการเล่นบนจอยสติ๊กมากๆ แต่พอศึกษาไปแล้วเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้สนุกเลยทีเดียวละครับ ในส่วนของกราฟิกนั้นจัดว่าสวยงามแล้วครับสำหรับเกมมือถือ จัดเต็มรีดศักยภาพของขุมพลังออกมาได้อย่างสุดๆ เอฟเฟกต์ในเกมต่างๆที่ทำออกมาได้เท่และสะใจ เรียกว่ายกเวอร์ชั่นคอนโซลมาไว้ในมือถือกันเลยทีเดียว ซึ่งสเปคมือถือใครมีสเปคที่สูงพอ และเล่นเกมประเภท สาม ดี ลื่นๆได้แล้วล่ะก็บอกเลยครับว่าเต็มอิ่มและฟินกับตัวเกมได้อย่างดีเลยล่ะครับ จากการที่ทดสอบแล้วสำหรับผู้ที่เลือกเป็น guest อาจจะปวดใจสักนิดหน่อย เพราะตัวเกมจะเปิดให้เล่นสำหรับผู้ที่เป็น guest นั้นแค่ สอง บทเท่านั้นคือ prologue และบทที่ หนึ่ง เท่านั้น เมื่อผ่านบทที่ หนึ่ง ได้แล้ว ตัวเกมจะให้เราบังคับล็อกอิน ไอ ดี ของ Bilibili เพื่อเข้าเล่นต่อได้ยาวๆ แต่ถ้าหากอยากจะเล่นฟรีอีกครั้ง ต้องรอไปถึง สิบห้า วันกันเลยทีเดียว ซึ่งที่ทำแบบนี้เพราะว่าเป็นกฎหมายข้อบังคับของจีนที่ผู้เล่นเป็น guest นั้น จะสามารถเล่นได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับแต่จากโดยรวมในการเข้าไปลองทดสอบมาแล้วต้องบอกเลยว่า นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นแฟนเกม Action Hack and Slash หลายๆคนห้ามพลาดเด็ดขาด และหลังจาก Final Test จบแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอครับ เราจะได้สัมผัสกันจริงๆในวันเปิดให้บริการแน่นอนครับ ทิ้งท้ายกันนิดนึงครับสำหรับใครที่อยากสมัคร ไอ ดี Bili bili ลองทำตามวิธีแบบนี้ครับ เริ่มต้นให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Bili bili โดยไปที่ passport dot bilibili dot com slash login แล้วไปที่ Register จากนั้นกรอกชื่อ ไอ ดี ตั้งรหัสผ่าน เลือกประเทศ ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อขอรับ โอ ที พี จาก เอส เอ็ม เอส เบอร์ของเราเพื่อกรอกไว้ หากเจอหน้าจอภาพ captcha ให้กดตัวหนังสือไล่ตามตัวบนให้ตรงกัน จากนั้นเข้าเกมโดยใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สมัครไว้ก่อนหน้านี้ ใส่ password แล้วยืนยัน แล้วก็ให้กรอกชื่อจีนและเลขบัตรประชาชนจีนครับ ก็จะสามารถเข้าไปเล่นได้แล้ว แต่ถ้าหากว่ารู้สึกยากมาก ก็สามารถกดเข้าไปเล่นในแบบ guest ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเกมนี้น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมบ้างหรือไม่ คอมเมนต์มาเล่าและบอกกันหน่อยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Mustplay คัดมาให้ในสัปดาห์นี้ คัดเกมสุดยอด คัดเกมเจ๋งๆ จัดเต็มให้คุณได้เลือกดูและเลือกเล่นกันทุกสัปดาห์ ฉะนั้นฝากกดติดตาม ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ของ Mustplay กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Mustplay คัดมาให้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ